ไอ้หนุ่มเปียพิฆาต พระเอกใช้เปียเป็นอาวุธสุดพิสดารและเชี่ยวชาญวิชากังฟูอันล้ำลึก เนื้อหาเน้นความเร้าใจบู๊สนั่นฉากมันดุเดือดและมีปริศนาเบื้องหลังมากมาย ไอ้หนุ่มเปียพิฆาต ตอนที่1เปียเดียวสยบ10พยัคฆ์เสียงฝีเท้าเร่งรัวกึกก้องกลางหุบเขาหมอกคลุ้ม เหล่าชายชุดดำ10คนพุ่งทะยานบนแนวหินผา ดาบคู่ในมือวาววับสะท้อนแสงจันทร์ ราวกับฝูงหมาป่าที่หิวกระหายโลหิต เป้าหมายของพวกมันมีเพียงหนึ่ง ชายหนุ่มผมยาวเปียเดี่ยวที่ยืนขวางทางอยู่กลางสะพานไม้ เขาสวมชุดนักพรตธรรมดาใบหน้าเรียบเฉยดุจหินผาแต่ดวงตาเต็มไปด้วยแววท้าทายร่างผอมสูงปราดเปรียวดูเหมือนไร้พิษสง หากแต่ภายใต้เงาผมนั้นกลับแฝงพลังอันน่าสะพรึงกลัว เจ้าเป็นใครกล้าขวางทางพวกเราหนึ่งใน10พยัคฆ์คำราม ชายหนุ่มไม่ตอบแต่ยกมือซ้ายขึ้นหยิบเส้นเปียที่พาดบ่าขวาแล้วเหวี่ยงเบาจนเกิดเสียงฟึบอดังรอบตัว เปียของเขาทำจากเส้นเหล็กไหมวิญญาณสานกับขนมังกรดำ อาวุธลับที่หาได้ยากในยุทธภพใครโดนเพียงเสี้ยวเดียวกระดูกจะร้าวลึกถึงใจ ข้าคือ หลิงซิวเหยาศิษย์สำนักรัตติกาลไร้เงา เขาพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ ผู้ใดคิดเหยียบแผ่นดินเซิงอวิน ต้องผ่านเปียของข้าไปก่อน พยัคฆ์ดำทั้ง10หัวเราะพร้อมกัน เจ้าหนุ่มบ้า ใช้เปียสู้ดาบงั้นหรือฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องในพริบตา วิ่งงง เปียยาวสีดำสายหนึ่งฟาดวูบ ตัดผ่านอากาศดั่งแส้อสรพิษฉกวาบ หนึ่งในพวกมันร่วงลงไปในเหวลึกเลือดสาดเป็นวง มันเร็วเกินไป ข้าไม่เห็นมือมันขยับเลย วิชานั่นมัน ของสำนักอะไร เสียงแตกตื่นไม่หยุดแต่หลิงซิวเหยาไม่พูดแม้แต่คำเดียว เปียในมือเคลื่อนไหวต่อเนื่องราวกับมีชีวิต สายหนึ่งพันรัดดาบสายหนึ่งรัดขาอีกสายฟาดหน้าจนเลือดอาบ ไม่นานชายทั้ง10สิ้นลมหายใจต่อหน้าชายเพียงผู้เดียว ตอนที่2รอยแค้นใต้ร่มไม้ หลังจากกำจัดพยัคฆ์ดำได้หลิงซิวเหยามิได้แสดงความยินดีแม้แต่น้อย เขาเพียงยืนมองซากศพอย่างเย็นชา แล้วเก็บเปียเข้าชายเสื้ออย่างเรียบร้อย10พยัคฆ์เงามืด นับว่าไม่ถึงครึ่งของสิ่งที่ข้าต้องเจอ เขาหันหลังเดินกลับสู่ป่าทว่าไม่รู้เลยว่าณที่ห่างออกไปเงาร่างหนึ่งในชุดขาวยืนมองจากบนยอดไม้ หญิงสาวผมสลวยใบหน้าเย็นชาดุจหิมะดวงตาคมราวดาบ เปียของเจ้าสะบัดเร็วยิ่งนักแต่เร็วเท่าใจที่เคยหักหรือไม่ นางพึมพำ